จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ขยายพื้นที่การระบาดไปยังหลายประเทศทั่วโลก และประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของประชาชนในทุกเชื้อชาติและทุกศาสนา สาเหตุสำคัญประการหนึ่งของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า คือการรวมกลุ่มกันของคนหมู่มากทำให้เกิดการระบาดของโรคอย่างรวดเร็ว ในบริบทของศาสนาอิสลามนั้น มีกิจกรรมหลายอย่างที่อยู่ในภาวะเสี่ยงกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนื่องจากวิถีชีวิตของชาวมุสลิมส่วนใหญ่ผูกพันอยู่กับการอยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อน ทั้งวิถีชีวิตชุมชน และกิจกรรมในการประกอบศาสนกิจ อาทิ การละหมาดวันละห้าเวลารวมกันที่มัสยิด และการละหมาดรวมกันในวันศุกร์ ตลอดจนการจัดกิจกรรมการกุศลต่างๆ ตามหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม การละหมาดรวมกันที่มัสยิด มีความประเสริฐกว่าการละหมาดเพียงคนเดียวหลายเท่า ด้วยเหตุนี้ ชาวมุสลิมส่วนใหญ่จึงรวมตัวกันละหมาดที่มัสยิด ในขณะที่ช่วงของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า หน่วยงานสาธารณสุขให้หลีกเลี่ยงการรวมกลุ่มในกิจกรรมต่างๆ ทำให้ชาวมุสลิมเริ่มวิตกกังวลว่ามาตรการดังกล่าวจะเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติศาสนกิจหรือไม่ จุฬาราชมนตรี ผู้นำกิจการศาสนาอิสลามในประเทศไทย จึงได้ออกแถลงการถึงชาวมุสลิมในประเทศไทย ถึงแนวทางการปฏิบัติตนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อป้องกันตนเองและสังคมให้ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโรค เพราะแนวทางในการปฏิบัติศาสนกิจในสถานการณ์ปกติ กับแนวทางในการปฏิบัติศาสนกิจในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคมีความแตกต่างกัน
ศาสนาอิสลามได้วางหลักเอาไว้แล้วว่า ว่า การปฏิบัติศาสนกิจใดๆก็ตามนะครับจะต้องไม่ เกินความสามารถของแต่ละบุคคล ไม่เกินความสามารถดังนั้น ศาสนาอิสลามจึงมี บทบัญญัติมีข้อกำหนดเกี่ยวกับเรื่องการผ่อนปรน บางเรื่องบางราว ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจ
ในแถลงการสำนักจุฬาราชมนตรีมีสาระสำคัญหลายประการ เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติของชาวมุสลิม ในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อาทิ หลีกเลี่ยงการสลามด้วยการจับมือ การสวมกอด การสัมผัสแก้ม โดยให้ยกมือสลามกันเท่านั้น สำหรับศาสนสถานหรือมัสยิด จะต้องทำความสะอาดอยู่สม่ำเสมอ จัดหาเจลล้างมือแอลกอฮอล์สำหรับผู้มาร่วมละหมาดที่มัสยิด และสวมหน้ากากอนามัยในการปฏิบัติศาสนกิจ เมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า มีความรุนแรงขึ้น สำนักจุฬาราชมนตรีได้ออกแถลงการให้มัสยิดในพื้นที่เสี่ยงงดการละหมาดวันศุกร์และการละหมาดญะมาอะห์หรือการละหมาดรวมกันวันละห้าเวลาที่มัสยิดแต่ให้ทำการละหมาดที่บ้านแทน เมื่อสถานการณ์ผ่อนคลายสำนักจุฬาราชมนตรีได้ประกาศมาตรการแนวทางในการปฏิบัติศาสนกิจของชาวมุสลิมในการรวมกลุ่มกันที่มัสยิดโดยทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยวัดอุณหภูมิก่อนเข้ามัสยิดล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และเว้นระยะห่างในการยืนละหมาดอย่างน้อยหนึ่งเมตร
เราเชิญผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหมดยี่สิบห้า
ครับ
ท่าน
อืม
ทั่วประเทศไทยทั่วราชอาณาจักรใน
เรียกด่วนมาเลยนะครับ
เรียกด่วนมาเลยฮะแล้วก็ในในในทุกสาขานะฮะ
ครับ อืม
ในทุกสาขามีในเรื่องของหลักการศาสนาก็คือชะรีอะห์
ครับ ครับ
นะฮะนิติศาสตร์มีมามีเกี่ยวกับแพทย์
ครับ
มีเกี่ยวกับ กฎหมายกฎหมายบ้านเมืองเนี่ยนะฮะก็คือมีทนายมาอยู่ในในในกลุ่มของพวกเราทั้งหมด
อ๋อ ครับ
นะครับซึ่งเรื่องนี้ เราใช้ความคิดเห็นของหมอเป็นเกณฑ์
อืม
บวกกับ นักวิชาการทางด้านศาสนา
อืม
ว่าทางด้านการทางด้านศาสนาเนี่ยสามารถจะผ่อนปลนได้ขนาดไหนแบบไหนและเอามาบวกกับวิธีการที่หมอได้ได้เสนอแนะมานี่แหละครับจึงเป็นเป็นผลึกที่ตกออกมาแล้วก็นำเป็นมาตรการ
เป็นมาตรการ
ถึงแม้มาตรการจากสำนักจุฬาราชมนตรีที่ออกแถลงการช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ให้งดการละหมาดวันศุกร์และการละหมาดรวมกันวันละห้าเวลาที่มัสยิดส่งผลกระทบต่อความไม่เข้าใจของชาวมุสลิมบางกลุ่มที่เห็นว่าการละหมาดวันศุกร์และการละหมาดรวมกันวันละห้าเวลาที่มัสยิดเป็นคำสั่งใช้ของศาสนาอิสลามทำให้เกิดข้อขัดแย้งทางแนวความคิดแต่ในที่สุดความขัดแย้งดังกล่าวก็สามารถคลี่คลายได้เมื่อย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์อิสลามถึงแนวทางในการปฏิบัติตนในช่วงของการแพร่ระบาดของโรค
การที่ที่สำนักจุฬาทำเนี่ยผมบอกแล้วฮะว่ายึดถือยึดเอาตามบทบัญญัติกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
นะครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับพวกเราว่า ลาวะลาตักตุลูอัมฟุสกุม อินนัลลอฮะกอฟูรุรเราะฮีมพวกสูเจ้าทั้งหลายอย่าอย่าทำร้ายตัวเอง
อืม
นะฮะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับพวกเราว่าลาดอรอวะลาดิรอรจงอย่าก่อให้เกิดอันตรายกับตัวเองแล้วอันตรายกับกับคนอื่น นะฮะ สองสองหลักฐานเนี่ยจากอายะห์แล้วก็หะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุ
ก็มาบอกให้พวกเราได้รับรู้ว่าพวกเราจะต้องรักษาตัวของเราเองและต้องรักษาชีวิตของคนอื่นด้วย นะถ้าเมื่อเมื่อเราเราได้รับความรู้มาแล้วว่าหมอบอกกับเราว่าถ้าใกล้กันมันมีโอกาสติด
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะ
อืม
ดังนั้นถ้าห่างกันโอกาสติดก็ไม่มี
อืม
มันก็จำเป็นที่เราจะต้องต้องต้องเอาหลักการของอิสลามนี่ละตรงนี้มาชี้ว่าเราอย่าฆ่าตัวเราเองนะ
ครับ
เราอย่าทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนด้วยนะเพราะตัวเรานะเพราะเราก็ไม่รู้เวลาติดเนี่ยเราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นให้อยู่ห่างกันเถอะ
อืม
นี่จริงๆเป็นเป็นที่มาก็คือจากบทบัญญัตินั่นเอง
การยึดมั่นในหลักคำสอนของศาสนาอิสลามอย่างแท้จริงและการปฏิบัติศาสนกิจของชาวมุสลิมยังสอดคล้องกับแนวทางในการปฏิบัติในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้อย่างลงตัว
แล้ววิธีการที่หมอบอกเนี่ย ก็เป็นวิธีการที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราเอาไว้แล้ว
ครับ
นะฮะถ้าหากว่ามีมีโรคระบาดคนในก็อย่าออกคนนอกก็อย่าอย่าเข้าแล้วมีหะดีษที่ชัดๆเลยจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับพวกเราว่า
เข้าไป
ลายูริดุ อัลอัลมุมริด อะลามุซะฮิ อย่าเอาคนที่เป็นโรคไปปนกับคนที่ไม่เป็นโรค
อืม
นี่เป็นวิธีที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรา ได้บอกกับพวกเรามาแล้วดังนั้นวิธีการที่สำนักจุฬาทำเนี่ย ขอให้บรรดาพี่น้องมุสลิม ได้มั่นใจได้เลยครับว่า มาตรการต่างๆที่ออกมาเนี่ย เราทำตามบทบัญญัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
Pejabat Majlis Syekhul Islam Negara Thai telah mengeluarkan panduan khusus cara ibadah, melaksanakan ibadah dalam masa penularan wabak COVID sembilan belas. Keseluruhan umat Islam adalah digalakkan dan dimohon supaya mematuhi arahan dan juga arahan oleh Pejabat Majlis Syekhul Islam. Secara umumnya, masyarakat umat Islam dengan dada terbuka menerima arahan dan juga panduan yang telah dikeluarkan oleh Majlis Syekhul Islam oleh kerana dia merupakan salah satu perkara yang termaktub di dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada satu sunnah kepada sunnah yang lain, walaupun agak ganjil daripada perasaan ataupun tanggapan umum, namun di dalam umat Islam, bagi umat Islam, sunnah Nabi adalah merupakan salah satu panduan dan hidayah yang perlu diikuti bersama. Dan itu jika disemak de, di dalam ajaran Islam, maka sunnah untuk kita menjaga kesihatan menerusi wabak ataupun di zaman penularan wabak adalah bukan asing daripada masyarakat umat Islam semenjak daripada zaman Nabi, zaman sahabat, zaman tabi'it tabi'in dan sebagainya. Kenyataan Pejabat Majlis Syekhul Islam telah menyatakan beberapa perkara Bagi mengatasi dan menangani merebaknya penyakit COVID sembilan belas, antaranya hendaklah kita mengelakkan daripada sentuhan tangan semasa bersalaman ataupun berjabat tangan, tidak memeluk antara satu sama lain dan juga belaga pipi, kucup pipi dan memadai hanya dengan salam sekadar angkat tangan sahaja. Bagi masjid dan surau, hendaklah membersihkan persekitaran sentiasa dan hendaklah sediakan cecair pencuci tangan, alkohol kepada pengunjung masjid dan surau dan menjaga jarak diri di dalam saf masing-masing, dan yang tidak boleh dilepaskan iaitu sentiasa memakai topeng tudung mulut dan muka.